มาเรียนรู้คำศัพท์กับ Perfect English by ครูพิมพ์ผ่าน YouTube สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะครูพิมพ์นำเสนออีก 10 คำศัพท์ด้วยกันนะคะ แล้วก็มาอีก 10 ประโยคนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ มาเริ่มกันเลยนะคะในข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่า The octopus uses its จุดจุดจุด to move about and suckers to get hold of things แปลว่าปลาหมึกนั้นใช้อะไรของมันคะ เพื่อที่จะเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ใช้ suckers suckers ตัวนี้ก็คือตัวดูดนะคะ to get hold of things เพื่อที่จะยึดเกาะสิ่งต่างๆค่ะ Octopus มีอะไรคะ 1. Tentacles 2. Fins 3. Gum 4. Web Tentacles ตัวนี้นะคะก็คือหนวดนะคะ หนวดของปลาหมึกนะคะ คืออวัยวะของสัตว์ที่ยื่นออกมานะคะ ฟินตัวนี้ก็คือครีบนะคะ gum ตัวนี้ก็คือเหงือกนะคะ เว็บตัวนี้ก็คือใยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะใช้อะไรเอ่ย ข้อนี้น่าจะใช้เป็น tentacles นะคะ The octopus uses its tentacles to move about and suckers to get hold of things นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่า the pianist was ill so the concert was จุดจุดจุดเขาบอกว่านักเล่นเปียโนนั้นนะคะป่วยค่ะ ดังนั้นคอนเสิร์ตจึงอะไรคะ จึงอะไร support ตัวนี้แปลว่าสนับสนุนนะคะ support ตัวนี้แปลว่าสนับสนุน cancel ตัวนี้แปลว่ายกเลิกค่ะ cancel นะคะ follow ตัวนี้แปลว่าตามนะคะ create ตัวนี้แปลว่าสร้างค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเปียโนป่วย คอนเสิร์ตก็ต้องอะไรเอ่ย ต้อง cancel นะคะ ตอบ cancel จะเหมาะสมที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ After such a long walk, my feet was very หลังจากที่เดินมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย เท้าของฉันก็ทำไมคะ swollen ตัวนี้แปลว่าบวมนะคะ large ตัวนี้แปลว่าใหญ่ damage ตัวนี้แปลว่าเสียหายค่ะ defeat ตัวนี้แปลว่าพ่ายแพ้ค่ะ หลังจากที่เดินมานานเท้าของฉันก็อะไรมากเอ่ย ก็ swollen นะคะ ก็บวมมากนั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไปเลยค่ะ เขาบอกว่า the considerate driver seldom have เขาบอกว่านักขับรถที่ระมัดระวังเนี่ยมักจะไม่ค่อยเกิดจุดๆๆนะคะ seldom ตัวนี้ก็คือไม่ค่อยจะนะคะ มี have ตัวนี้ก็คือมีนะคะ ไม่ค่อยจะมีอะไรคะ ไม่ค่อยจะมี traffic jam อันนี้คือรถติดนะคะ ไม่ค่อยจะมี experience ก็คือประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์นะคะ danger ตัวนี้ก็คืออันตรายนะคะ accident ตัวนี้ก็คืออุบัติเหตุค่ะ ตอบอะไรคะ Considerate drivers seldom have accident นะคะ ก็คือไม่ค่อยมีนะคะ เพราะตัวนี้แปลว่าไม่ค่อยนะคะ ไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยมี ก็คือคนขับที่ระมัดระวังจะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Jack gets a จุดๆ to check his car before he goes to เชียงราย เขาบอกว่าแจ็คนั้นจะให้ใครคะเช็ครถก่อนที่เขาจะไปเชียงรายค่ะ มาดูค่ะ servant นะคะคำว่า servant ตัวนี้คือคนรับใช้นะคะ คนรับใช้ที่เป็นได้ทั้งชายหรือหญิงนะคะ mechanic นี่คือช่างนะคะ maid ตัวนี้คือคนรับใช้นะคะ หญิงเท่านั้นนะคะ secretary นี่คือเลขานุการนะคะ เพราะนั้นให้ใครมาเช็ครถให้ก่อนที่จะไปเชียงรายคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ mechanic นะคะ Jack gets a mechanic to check his car before he goes to เชียงรายนะคะ ต่อไปค่ะ He is an honorous จุดจุด of Thai Parliament นะคะ อันนี้ก็คือเขาเป็นคนที่ทรงเกียรติของสภาประเทศไทยนะคะ Manager ตัวนี้แปลว่าผู้จัดการนะคะผจกเลยนะคะ Actor ก็คือนักแสดงนะคะ Member ก็คือสมาชิกค่ะ ส่วน clown ตัวนี้ก็คือตัวตลกนะคะ เขาคือใครเอ่ยผู้ทรงเกียรตินะคะในรัฐสภาของประเทศไทยเขาคือ member นะคะสมาชิกรัฐสภานะคะ ต่อไปค่ะ English and Chinese are the two จุดๆ that students study hard เขาบอกว่าภาษาอังกฤษและภาษาจีนนั้นนะคะ are the two จุดๆที่นักเรียนเนี่ยเรียนหนักมากนะคะ object ตัวนี้นะคะแปลว่าวัตถุค่ะ languages ตัวนี้แปลว่าภาษาค่ะ countries ตัวนี้แปลว่าประเทศค่ะ population ตัวนี้แปลว่าประชากรค่ะ ข้อไหนดีนะ English and Chinese are the two languages นะคะเป็นภาษาสองภาษาที่นักเรียนเนี่ยเรียนหนักนะคะ ต่อไปค่ะ She would get very good marks on her composition if she didn't จุดๆ so many words แปลว่าเธอเนี่ยจะได้คะแนนที่ดีนะคะกับเรียงความของเธอถ้าเธอไม่จุดๆคำศัพท์นะคะคำว่าทุกคำตัวนี้นะคะเขาพยายามจะให้คำว่าสะกดผิดนะคะเขาต้องการจะให้คำว่าสะกดผิดค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าสะกดผิดนะคะมีอยู่ข้อเดียวที่ถูกนะคะนั่นก็คือคำว่า misspell นะคะถ้าเราไปหา dispel inspell unspell ใน dictionary ไม่มีนะคะเพราะว่าคำที่ถูกต้องคือ misspell แปลว่าสะกดผิดนะคะแปลว่าสะกดผิดค่ะต่อไปนะคะ Food, water and shelter are all เขาบอกว่าอาหารน้ำและที่พักอาศัยนั้นเป็นจุดๆๆสำหรับผู้คนที่ต้องอาศัยอยู่นะคะในการดำรงชีพอยู่เป็นอะไรคะ 1. Correct นะคะก็คือถูกต้องนะคะอันนี้คือถูกต้อง essential ตัวนี้แปลว่าจำเป็นนะคะ right ตัวนี้แปลว่าถูกต้องเช่นกัน unnecessary ตัวนี้แปลว่าไม่จำเป็นค่ะอาหารน้ำและที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งที่ essential นะคะ essential for people to live นะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้คนที่ไว้อาศัยอยู่นะคะดำรงชีพนะคะต่อไปค่ะ It will be จุดๆ for me to see you tonight because I haven't finished my homework มันจะจุดๆสำหรับฉันมากเลยที่จะพบคุณในคืนนี้นะคะเพราะว่าฉันเนี่ยยังทำการบ้านไม่เสร็จมันจะยังไงนะถ้าเกิดว่าฉันทำการบ้านไม่เสร็จมันจะเกิดอะไรขึ้น possible ตัวนี้คือเป็นไปได้นะคะ Impossible ตัวนี้คือเป็นไปไม่ได้นะคะ เป็นไปไม่ได้ Probable ตัวนี้แปลว่าบางทีค่ะนะคะ อาจจะนะคะ ก็คือเกิดการไม่แน่นอนขึ้นมานะคะ improper ตัวนี้คือไม่เหมาะสมค่ะ A ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ It will be possible, it will be impossible, it will be probable, it will be improper ตอบอะไรดีคะ It will be ตอบอะไรดีคะ possible, impossible, probable, improper พวกนี้เป็นคำศัพท์ที่ความหมายใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือต้องตอบว่า it will be impossible ค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะสำหรับฉันที่จะเจอคุณในคืนนี้ เพราะว่าฉันยังทำการบ้านไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็คือต้องรอดูว่าคำศัพท์ไหนที่เติมลงไปแล้วจะถูกต้องนะคะ และนี่ก็คืออีก 10 คำศัพท์ดีๆนะคะ จากครูพิมพ์แห่ง Perfect English นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย